ตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่านั่นหนูซ้อมดนตรีอยู่ แล้วเอื้อก็ทักมาว่าแบบเอมพ่อจ๊าดโดนชน จ๊าดเนี่ยเป็นคนชอบรับทุกอย่างไว้กับตัวเอง
แบกคนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
แบกคนเดียวหนูบอกว่ามึงใจเย็นๆมึงทำดีแล้วมันไม่อยากให้เป็นภาระใครทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
หนูก็เลยแอบไปหนูอะห่วงแค่มันแหละ
อืม
กับพ่อเนี่ยได้แค่ภาวนาทุกวันนี้ก็แค่ทักไปว่า โอเคไหมรักมึงนะกูอยู่นี่นะแค่นี้
คนก็เมาส์ผอมเร็วขนาดนี้ติดยาหรือเปล่า
ใช่
แล้วเวลามีคนคอมเมนต์แบบติดยาหรือเปล่านู่นนี่นั่นมีแพ้เสียงในหัวมีไปตอบกลับบ้างไหมฮะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าหุ่นดีที่สุดก็น่าจะเป็น มึงแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เฮ้ยเรื่องแรกก่อนเลยที่ทุกคนสังเกตเลยก็คือสวยขึ้นหุ่นสับขึ้น ยังไงอะไรยังไง
ผอมโซะผอมโซ
ผอมโซ
เอ
ะ
อคนก็เมาส์ผอมเร็วขนาดนี้ติดยาหรือเปล่า
ใช่มันมันก็มีประเด็นทั่วไปอ่ะ
เราติดมากี่ปีละ
คือหนูอยากถามเลยว่า
<laughs>
ในหัวมันมี
เออ
ถ้าสมมติว่าใครถามก็แบบว่าเออก็ผอมลงแหละ
เอ
ก็ผอมลง
ใช่แต่ในหัวคือแบบว่ามีคนบอกว่าติดยาคอมเมนต์ชาวเน็ตอะไรเงี้ยก็เป็นคงเป็นข่าวเป็นเรื่องเป็นราว
อ อืม
อ่า
ใช่
หนูอยากถามตัวเองเหมือนกันว่าช่วงที่หนูติดยาเนี่ยหนูจะเอาเวลาช่วงดีดเนี่ยไปทำอะไร
อ่า
แล้วก็หนูว่างถึงขนาดไปนั่งเล่นยาเลยเหรออย่างเงี้ยเออ
โอ้โห ทุกวันนี้ก็ยุ่งจะแย่
เออใช่ก็แบบไม่รู้ไปทำอะไรก็คือ
เออ
ออกกำลังกายบ้างแล้วก็มีแบบวิทยาศาสตร์ด้วย
อืม อ่
อ่าผอมเพราะ
อ่า
า
ว่าอยากดูแลตัวเอง
ใช่อยากดูแลตัวเองเทรนเสื้อผ้าแม่
อ่า
เสื้อผ้ามันก็ต้องมาเดี๋ยวนี้มันเป็นเสื้อหมาเยอะไงพวก
เสื้อหมาตัวเล็กเสื้อตัวเล็กเออ
เออเสื้อหมาตัวเล็กเสื้อหมากางเกงใหญ่หรืออะไรเงี้ยเราพอยิ่งไปแบบต่างประเทศเขาแต่งตัวกันก็อยากจะแต่งบ้าง
เพราะว่าถ้าเอมไม่ผอมไม่งั้นเอมจะไม่เหมือนตัวเองตั้มวราวุธจะเหมือนเอมมากกว่า
ตอนนี้ตั้มหมอเดียวกันหนูแหละ <laughs> เล็กคู่กันเลยตอนนี้
<laughs>
เฮ้ยแต่ถามหน่อยก่อนนะนี่ที่เราเห็นนะเอมก็ไม่ใช่คนแบบว่าตุ้ยนุ้ยอะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่จุดเริ่มต้นที่แบบอยากลดให้ได้เยอะๆคืออะไร
ขึ้นคอนเสิร์ตแม่ขึ้นคอนเสิร์ตก่อนทีเนี้ยตอนนั้นอะด้วยความที่เรามีทีมงานมีนักดนตรีอะเขาชมเราอยู่แล้วเพราะเขาต้องเบิกตังค์จากเรา
อ่า อืม เออ
ชุดนี้ก็เซ็กซี่แม่สวยแต่พอย้อนกลับไปดูรูปอะโหมันเหมือนคนอมฮอนอมอะไรเอาไว้แล้วยิ่งใช่แล้วยิ่งโปสเตอร์หนังอีกอะก็โอ้โหยิ่งดูอ้วนเข้าไปใหญ่ก็เลยค่อยๆลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
จำม้ามหน่อยอ่า และ happy กับกับหุ่นตอนนี้อย่างเพราะว่าล่าสุดเห็นไปคอนเสิร์ตที่แต่งชุดแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วผมยาวแล้วร้องเพลงเสียงชายนั่นน่ะชอบมากเลย
หนู
เอ้ย
เออ
ชอบหนูชอบหุ่นตัวเองตอนนี้มากนะ
เออ
ใช่ไหม
ชอบชอบมากแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้อ้วนขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราเราเราโอเคกับกับอันนี้
แล้วเวลามีคนคอมเมนต์แบบติดยาหรือเปล่านู่นนี่นั่นมีแพ้เสียงในหัวมีไปตอบกลับบ้างไหมฮะ
อันนี้
มันออนได้ไหมคะ ถ้าออน
พูดไปก่อน
อ๋อพูดไปก่อน
พูดไปก่อนถ้าเกิดอันไหนไม่ได้เธอหลบเสียงให้หน่อย
เออ
อันนี้ <laughs> ออนไลฟ์สดมันดูดเร็วไม่ได้
เออ
เออ
ก็คือถ้าสมมุติว่าหุ่นดีที่สุดก็น่าจะเป็น มึงแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเออ
คนแพ้กุ้งแล้วแหละอ่านปากออก
ก็แบบก็ใช่
เรียนมากับอาจารย์ตินอ่านออก
เออ เออแต่ก็ดีนะแต่ก็ดูแบบดูมั่นใจขึ้นเลยอ่ะมีคนเราเวลาดูแลดูแลตัวเองอะมันจะมีความสุขขึ้น
<chuckles>
หนูชอบนะหนูชอบแบบบางคนมาเม้นแบบหูตาแข็งมากเลยนู่นนั่น
จริงๆแหละ
คือมึงต้องรู้จักคำว่าคอนแทคเลนส์ก่อน
เออ
อันดับแรกโบท็อกรู้จักไหมอันเทล่า
อืม อืม อืม
คือเราต้องเราเราตอนนี้อยู่ในกล้องมันอาจจะดูแบบโอ้โหทำไมแบบ มันพอดีแต่ตัวจริงมันอาจจะดูผอมไปเพราะเราทำงานอยู่หน้ากล้องอะแม่อะไร
อ่ะ
อ่าฮะ
บางทีก็เธอก็ช่างสงสัยนะเออแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าดูทุกครั้งเนี่ยใจฟูในเรื่องราวของเขาเรียกว่าเพื่อนสนิทเนาะ
เออ
ค่ะ
จ๊ะกับเอมเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาแบบยาวนานมาก
ค่ะ
ไปสนิทกันได้ยังไงคู่นี้
มันเริ่มจากเอ่อถ่าย เอ็ม วี ก่อน
เพลงที่ชื่อว่า
ไม่แรดอยู่ยาก
อ่
นี่
ไม่แรดอยู่ยากตอนนั้น
า
อืม
เพราะด้วยความที่เขาเขาก็ทักติดต่อมาว่าแบบให้มาเป็นแบบถ่าย เอ็ม วี ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปหนูก็แบบแต่ก่อนหน้านี้เรารู้จักเขาอยู่แล้วช่วงคันหูใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออีนี่มันแรงจังเลยวะอีชะนีคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาดังอยู่แล้ว เออ
พอได้มารู้จักกันก็ได้มาแบบว่า ก็เริ่มคุยกันเป็นคุณก่อนคุณ
ครั้งแรกอะนะ
อ๋อ
ครั้งแรกคุณ
คุณจ้า
คุณจ้าคุณเอมอ่ะคุณคุณเอมคุณ
และจ้าเรียกเอ็มว่าอะไร คุณเหมือนกัน
เออ
จ้ายังเป็นคุณอยู่แล้วก็ได้มาอยู่ดีตอนนั้นอ่ะเขาจะย้ายจากหมู่บ้านเก่ามาพอดีแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมาซื้อที่นี่สิ
อืม
อืม
ฉันซื้อที่นี่นะอะไรฉันเพิ่งเพิ่งจ่ายเงินเงินไปเองอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่เอาหรอกมันไกลด้วยมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแป๊บเดียว
เป็นไง
บ้านอีนั่นอยู่ตรงนี้
ใกล้กัน
<laughs>
<laughs> ใกล้กันเลย
จัดเลยทีนี้ก็เลยเริ่มคุยกันหนักขึ้นหนักขึ้นเป็นคนแบบเฮฮาเหมือนกันด้วยไหมเวลาแบบคุยกันอ่ะอย่างน้อยแบบมีเวลามีน้ำเปลี่ยนนิสัยอย่างเงี้ยเราจะทางเดียวกันเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ คือพอมันไปด้วยกันปุ๊บ มันจะกลายเป็นว่าเราไม่เคยเมาคู่
ค่ะ
ถ้าหนูสุดมากอีน่าจะเบาถ้า
เพราะว่า
อ่า
มันหนักมากหนูจะเบามันต้องเบรกกันไปกันสองคน
อ่า
ระยะเวลาจากคุณมาเป็นอีมึงกูเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ทั้งหมดสิริรวม
โห
ปีหนึ่ง
อาทิตย์
<laughs> แล้วจะโอ้โหทำไมปะโท
อาทิตย์เดียวสนิทเลยละลายพฤติกรรมเลยใช่ไหม
มันเหมือนแบบมันหนูไม่เคยมองว่ามันเป็นเพื่อนในวงการเลยหนูมองว่ามันเป็นเพื่อนกันนั่นแหละเพื่อนกันที่แบบคุยกันได้ทุกเรื่องแบบว่า
อืม เออ
ย่าทำกับข้าวมาก็ขี่จักรยานไปให้มันที่บ้านเพราะบ้านเรารู้ว่าแบบตอนแรกพ่อกับแม่มันยังไม่มาอยู่ไงเขาก็จะกินอาหารตามเซเว่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบทำส่งกันตลอด
อ่า ค่ะ
อืม
เออซึ่งบ้านนี้เขาก็มีเชฟเป็นของตัวเองด้วยอะไรด้วย
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอมยิ้มอมยิ้ม
แต่ว่าก็มีคนเมาส์บอกว่าเอมเอมวิทวัสหรือว่าเอมตามใจตุ๊ดเนี่ยก็ได้จ๊ะนงผณีนี่แหละที่เรียกว่าเป็นใบเบิกทางเข้าสู่วงการบันเทิงอันนี้จริงไหมฮะ
คือเราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเรามีวงมาก่อนแต่ตอนนั้นวงเราไม่รู้จักกันแบบ
อืม
อ่า
ว่าวงเราก็ยังเป็นแบบว่าเป็นแค่รับรีวิวร้านแล้วก็เล่นไปด้วย
อ่า
แต่ด้วยความที่แบบช่วงนั้นอ่ะมันปฏิปต่อตรงที่จะมาพอดี
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยเบรกวงไว้เลยหนึ่งปี
อืม
เราก็เลยโอ้เอ็มจะรับงานคู่
อ่า
วงทำเงี้ย
เอ้าแล้วทิ้ง
แล้วกูล่ะ
เออ
เออเออ
วงไม่พอใจในสิ่งนี้อ่า
ใช่ ก็เลยต้องกลับมาทำของของวงตัวเองด้วยใช่
ใช่ไหมฮะ อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วเวลาไปออกงานคู่กันอย่างเงี้ยตีกันบ้างไหมมีแบบตีทะเลาะกันไหม
ค่ะ แม่เชื่อเปล่าว่าหนูกับจ๊ะไม่ได้นั่งรถตู้คันเดียวกัน
ทำไม
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
แบ่งชนชั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่
แบ่งชนชั้นหรือว่ายังไง
แบบว่าเรากันการที่เราจะรู้สึกว่าเราจะต้องใกล้กันเกินไปหนูว่าน่าจะเป็นเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าเรารถตู้คันหนึ่งจะรถตู้คันหนึ่งก่อนออกโทรหาก็เหมือนนั่งคันเดียวกันเพราะเราโทรหากันตลอดรถตู้นั่นแหละก็ตีคู่กันไปก็โทรหากันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อืม
แต่ก็
สมาคมรถตู้บอกขอบคุณนะที่ไม่ไปด้วยกันได้เงินเพิ่ม
<laughs> ก็เลยแบ่ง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 สเปซให้กัน
อ่าเอ้ย
ทำไมอะอยากรู้ทำไมไม่ไปด้วยกัน
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหนูว่าเขามันก็ไม่อยากรบกวนเวลาส่วนตัวหนูเพราะว่าต่างคนอ่ะมันจะมีมุม introvert อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพักผ่อนของเขาเวลาพักผ่อนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เข้าใจได้
ยังมีทะเลาะกันอยู่บ้างไหมจำได้ก่อนหน้านั้นเคยเคยคุยกับเอมอะเอมเคยทะเลาะกับจ๊ะครั้งหนึ่งที่ไม่คุยกันทั้งวันเลยอะ
ใช่ ใช่ งอนกัน
หลังจากนั้นมีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ทะเลาะละ
ไม่มีอันนั้น
เหมือนผัวเมียเหมือนกันเนาะงอนกัน
เหมือน
เออ
เออ
งอนกันไม่เชิงทะเลาะกันหรอกมันจะเป็นงอนงอนกันมากกว่างอนเขาเขาไม่ชวนไปงานกาล่าหนัง
อ๋อเหรอก็เลยงอน
ใช่ งอน
โถเอ้ย
แล้วต้องไปถ่าย
ไม่คุยกัน
แล้ว
แล้วต้องไปถ่ายซีรีส์ซิทคอมด้วยกันอะแล้วเราเข้าฉากเดียวกันแล้วไม่คุยกันอะ
ไม่คุยกันแล้วต้องเล่นเป็นเพื่อนกัน
ตลกมาก
เออ
แล้วเป็นอย่างงี้พี่เป็กกี้จะบอกว่าเฮ้ยมึงมาตรงนี้ดิตอนนี้กลายเป็นอย่างเงี้ยยืนดิ
วันนี้
มีคุณมีสรรพนามคุณกลับมานะ
มีคุณเออคุณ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 เขาให้ยืนตรงนี้บ้างอืมอืมอืมห้าสี่สามสองแย่แย่แย่คัดแดกบึ้งอย่างงี้
ห่างเหินเลย เออ
เออ
เลยสุดท้ายเรางอนเขาเอง
เออ อืม
เย็นนั้นทนไม่ไหวโทรไปร้องไห้ร้องไปด่าไปมึงเป็นอะไรไม่คุยกับกู
เป็นไง
เออเออ
ทั้งที่งอนเขาเองแล้วมึงเป็นอะไรก็ด่ากันไปด่ากันมา
เออ แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมเขาไม่ชวนไปกาล่า
เขาบอกว่าเขาไม่อยากรบกวนเวลา
อ
โอ้เอ
เพราะว่าเขารู้สึกว่า
้ย
ืม
เขาไปไปด้วยอีนี่มันชอบเกรงใจนะเห็นมันดูมีพิษมีภัยอย่างนั้นน่ะแต่จริงเป็นคนดีนะ
อ่ะ
เป็นคนขี้เกรงใจคนโต
<laughs>
<laughs>
เออแต่ว่าก็เคลียร์กันได้แล้วหลังจากนั้นทะเลาะกันอีกไหมฮะ
ใช่เคลียร์กันได้ ไม่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอันเข้าใจกันแต่เห็นบอกว่าเวลาจ๊ะเนี่ยเขามีเรื่องความรัก
ใช่ ค่ะ
เขาก็จะปรึกษาคุณเอมด้วยเขาปรึกษาอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ เขาไม่ปรึกษาอย่างสมมติอย่างพี่ผู้พี่เป็งก็จะแบบอุ้ยคนนี้โอเคไหมช่วยสแกนหน่อย
อ่า
อืม
อันนี้มาเป็นปรึกษาแบบเลิศคนนี้ไม่ดี
อันนี้ไม่ได้ปรึกษาอันนี้อวดละเอออวด
ไม่อวดอันนี้อวดเราก็บอกจริงเหรอมึงมันเป็นอย่างงี้บ้างเออเออเออเพื่อนว่าดีเราก็ว่าดีด้วย
เออ อ่า แล้วล่าสุดนี่แหละท่านประธานเนี่ยเป็นไงบ้างเขาว่าไง
เออ
หนูว่าเรียกท่านประธานว่าจันเจ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
หนูว่ามันเหมือนจันเจ้านะคนมองว่ามันหล่อแต่มันเหมือนจันเจ้านะลองดูดี
เป็นหนุ่มตีอะหนุ่มตี
มันเป็นหนุ่มตีเจอกันครั้งแรกอะของหนูว่าไม่ดีเลย
อ่า
first impression หนูอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันล็อกคอหนูกอกเหล้าเลยแล้วหนูวันนั้นอ่ะจะเล่นที่ร้านหนึ่งในกรุงเทพนั่นแหละหนูก็ตามไปดูปกติแล้วอีจาก็แบบแกล้งหนูก็พาหนูไปกอกลงกอกเหล้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะล็อกคอหนูอะล็อกหนูกับตายอ่ะแล้วก็กอกอกอคอหนูแบบเว้ยหนูก็บอกมึงอีโตะนั้นไม่เลิศเลยอีโตะนั้นกอกกูกับตายฟันกูจะแตก
<laughs> อืม อืม ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผู้ของเพื่อน
ยังเขาก็
ตอนนั้นยังไม่จีบ
อ๋อตอนนั้น
ยังเขาก็
กัน
ยังตอนนั้นยัง
ยัง
อืม
อีนั้นก็แบบอ๋อเหรอคนไหนว่ามึงใครมาทำเพื่อนกูอะไรเงี้ยแป๊บเดียว
อืม
เป็นไง
มึงจำอีโตะนั้นได้ปะ
ใช่ก็แก้แค้นให้แล้วไงเออแก้แค้นให้เพื่อน
เฮ้ยแล้ว แล้ววันนั้นพอแบบเหมือนจะแบบไม่ถูกกันแล้วเขาไปไปรู้ทีหลังว่าเขาเขาไปแลกเบอร์จีบกันยังไงอะใครจีบใครอะ
เขาเหมือนมีแม่สื่อแม่ชักอะไรกันมาก็ไม่รู้เขาก็เป็นเหมือนแบบเขาก็แบบเขาก็ตามกันมาอะไร
อ่า
แต่ฟังเรื่องเล่าๆเห็นผู้ชายบอกว่าไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจีบคุณจ๊ะนงผณีให้ติดว่าอย่าง
อย่างเงี้ย ไปไหว้คำชะโนดขอให้ได้สิ่งดีๆ
เออเออ
จริงจัง
เออ
วันนั้นปู่ไม่อยู่มั้งเลยได้อีนี่มา
เอ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
จ๊ะก็คือสิ่งดีๆคุณเพื่อนเราเปลี่ยนไปมาตั้งแต่มีท่านประธานเข้า
อ๋อ
คลั่งรักไหม
มาเนี่ย
แม่หนูอยู่กับมันมาแบบใช้ชีวิตจริงๆเลยคือหนึ่งปีบนรถตู้เนี่ย
เออ อืม
อ่า
ตั้งแต่แบบเราไปทัวร์คอนเสิร์ตอะคาเฟ่น่ะตัดออก
ไม่แวะ
ไม่แวะเพราะว่าปกติจ๊ะนงผณีเนี่ยจะฉี่บนรถตู้
อ่า
จะไม่ลงห้องน้ำ
อืม
เข้าใจ
จะกินอะไรเนี่ยก็แค่บอกให้ทีมงานลงไปเอาของในเซเว่นมา
เพราะว่าเพราะว่าตัวเขาเองลงแล้วมันจะขึ้นยากคนขอถ่ายรูปหรืออะไรก็มันจะวุ่นวาย
ใช่มันจะวุ่นวายใช่ใช่ กลายเป็นแบบอยู่ไหนอะเรามากินชาบูฮะเราเหรอ
เออ
ใช้คำว่าเราเหรอตอนแรกอะนั่งกินชาบูบอกอยู่ไหนเนี่ยคาเฟ่บอกฮะมึงเนี่ยนะไปคาเฟ่ไปแบบเริ่มแต่งตัวเพราะปกติเนี่ยเขาจะมอมคนจะ
เออ
อืม
เห็นเขาสวยบนเวทีเท่านั้นแหละ
อ่า
เวลาอยู่บ้านก็สดเลย
แต่หนู ใช่ เละเลยใช้คำว่าเละเลยดีกว่า
ตุ้ยเกินคำว่าสดอีกทุกคน
เหมือนคนทะเลาะเครื่องสำอางอะอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่นี้
เออ
เออ
เริ่มมีการแบบแต่งหน้าไลฟ์สดลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูเด็กลงไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ไหมฮะเรียกว่าคลั่งรักได้ไหมแบบเนี้ย
อืม
เกินแล้วเกินเกินข้างรัก
เกินคลั่งรัก
เขามีเขามีคำเรียกแทนกันไหมเขานอกจากเป็นคำว่าจ๊ะกับคุณคุณท่านประธานเนี่ยเขามีคำอื่นไหม
อ่ะทุกคนหลับตา
หลับตา
ค่ะ
หนุ่มตี
อืม
อืม
คบกับสาวแบบออกหมวยนิดๆ
อืม
อืม
เป็นแบบ feel แรงๆเป็นแบบ
อืม
อืม
ว่าผิวพรรณดี
อืม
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 แม่คิดว่าสรรพนามเขาคืออะไร
มันจะต้องแบบ
บีบี
น่ารักน่ารักกันเนาะ
อืม
อ่าแม่ว่าไง
หนูอูดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
แบบเอออืม
าพี่ผู้อ่ะ
บีบี
อ่า
ลืมตาค่ะ
อ่าลืมตา
เองกับข้า
ฮะ
<laughs>
คือทรงนั้นน่ะคือทรงนั้นน่ะคือเขาควรจะเป็นปับปีหม่ำ
เขาแทนกันเองกับข้าเหรอ
อ่าอ่าอ่า
มี อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เจอเองข้าหนูไปฮะ
ทั้งคู่เลยเหรอ
อืม
เขาแทนตัวเองไว้เองแล้วก็ฆ่า
อีคนของหนูนั่นแหละพาเขาเปลี่ยนไป
อ๋อ
เออ
ใช่ก็เป็นเองข้าก็สนิทใช่
เองกับข้า เออแต่ก็
อืม
น่ารัก
ดูเป็นคู่ที่น่ารักนะ
น่ารักมันก็น่ารักของมันดี
น่ารักน่ารักใช่
แล้วเขาตลกด้วยนะตอนแรกนึกว่าผู้ชายเป็นคนแบบไม่ค่อยขี้เล่นแต่ไปมาเหมือนตลกเหมือนจ๊ะเลยอะ
โอ้ใช่ผู้ชาย
ทางเฮฮา
คือเขาทรงเขาดูหนูว่าเขาเป็นคนที่มันเข้ากันง่ายมันเลยกลายเป็นเพื่อนเราสามคนเลยเหมือนเพื่อนกัน
อืม
อ่ะ
เนาะ
อ่า
ทีเนี้ยถ้าไม่มีท่านประธานเข้ามานะในสายตาของของเป๊กหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าถามว่าคุณจ๊ะนงผณีเนี่ยเขาเหมาะสมที่จะต้องแต่งงานกับใครมากที่สุดเป๊กก็มองว่าเป็นคุณเอมวิทวัสนี่แหละ
เคยเคยมีแวบๆไหม
จริง
แม่ทุกครั้งที่มาจูบหนูหนูจะอ้วกแตก
เพราะเวลาจ๊ะเริ่มเมาอ่ะจะบอกรักเอมตลอดแล้วก็จะจุ๊บตลอด
บอกรัก
ๆอืม
คนอื่นอ่ะเพื่อนกันอ่ะเมาแค่ไหนเขาแค่จุ๊บแต่อีนี่มัน
อ่า
จูบเลยเหรอ
เฮ้ยถ้ามันมีลิ้นเนี่ย
มีป่ะเคยมีไหม
มันมันไม่ได้จูบแบบมีลิ้นแม่ถ้าจูบแบบมีลิ้นหนูน่าจะได้กันละเออนะ
เออเออ
มันเป็นแบบว่ามันชอบหอมชอบหอมชอบจูบกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยมองว่าแบบอุ้ยจิ้นแล้วตอนนั้นเราก็จะเป็นสภาพแบบบึกบึนอยู่ไง
อืมอืมอืม
อ่า
มันก็เลยคนก็เลยจับจิ้นแต่จะอ้วก
อืม
ก็เนี่ยแหละก็เลยคิดว่าแน่นอนชีวิตของจ๊ะผ่านวิกฤตมาในทุกๆครั้งน่าจะมีเอมอยู่ในนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
นะถึงวิกฤตณปัจจุบันด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้วิกฤตของจ๊ะ
คือเรื่องของของพ่อใช่ไหมคะก็คือตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่านั่นหนูซ้อมดนตรีอยู่แล้วเอื้อก็ทักมาว่าแบบเอมพ่อจ๊ะโดนรถชนแล้วก็แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยหนูก็เลยโทรหามันเลย
ค่ะ
โทรหาปุ๊บมันก็ร้องไห้มันแบบมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูแบบดูแลพ่อไม่ดีเลยเขาจะชอบจ๊ะเนี่ยเป็นคนชอบรับทุกอย่างไว้กับตัวเอง
แบกคนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
แบกคนเดียวหนูบอกว่ามึงใจเย็นๆมึงทำดีแล้วแล้วมาสุดท้ายเขาก็ไปโรงพยาบาลมันก็บอกหนูว่าไม่ต้องมา มันไม่อยากให้เป็นภาระใครทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่
อืม
อืม
หนูก็เลยแอบไป
อืม
แอบไปก็ไปเจอมันพอดีก็เข้าไปดูวันนั้นก็เลยรู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้อะคนถามว่าเอ็มให้กำลังใจใจยังไงหนูอะห่วงแค่มันแหละ
อืม
กับพ่อเนี่ยได้แค่ภาวนาเพราะว่าเราไปแบบว่าคุณหมอคะเติมยาตัวนี้หน่อยเราก็ดูจะเก่งไปอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เราก็บอกว่าเออมึงกินข้าวหนูก็ไปถึงปุ๊บก็ไปยิงมุกให้มันอะห้าหกมุก
อืม
กลับมามาตีสี่ก็แบบกินข้าวหน่อยกินให้กูชื่นใจหน่อยสักสองอันนะหรืออะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจกันแบบนี้ก็ทุกวันนี้ก็แค่ทักไปว่า
อืม อืม
โอเคไหมรักมึงนะกูอยู่นี่นะแค่นี้สามประโยคทุกวันอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วเห็นบอกว่าทุกวันนี้ถ้าแบบเอมออกไปข้างนอกทำงงทำงานก็ไม่ได้อยากให้ถามเรื่องนี้กับเอมเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่
อืมรอให้
มันมันมัน คือตัวเราอ่ะพี่เราถามกันได้แต่มันมี คนที่เล่น TikTok อย่างเดียวอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมแม่
อืม
เข้าใจ
เอออย่างเดียวเท่านั้นน่ะฉันเกิดมาแบบ TikTok เลยมันก็จะตีความไปนั่นไปนี่คือสุดท้ายมันไม่มีใครรู้เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นหรือแบบ
อืม
อืม
ฉันว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกคนนั้นอะไรเราก็เลยแบบว่าอย่าถามกันดีกว่าให้ให้รู้สึกว่าอยากเชื่อแบบไหนก็เชื่อไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมองที่ว่าเขาดูแลพ่อยังไงดีกว่า
อืม เพราะบางทีเวลาเอ็มไลฟ์ก็จะมีคนจะเข้า
อืม
ใช
มาถาม่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นู่นนี่นี่นี่นั่นออกแสดงความคิดเห็นในไปต่างๆนานาใช่
ใช่ใช่ทุกเรื่องเลยหนูว่าใครมีอะไรเนี่ยถามหนูหมดในแต่ TikTok
ถ้าถ้าอยากให้แสดงความคิดเห็นก็แสดงความห่วงใยก็น่าจะเป็นเรื่องของการ
อืม
ใช่
ขอบคุณนะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะ
เนาะ
ใช่
นะสถานการณ์อย่างนี้แบบแค่นี้ก็ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ